คือจริงๆเขาก็มีเมนูนะคะ เรา add ไลน์ของทางโรงแรมอ่ะเขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกดูนะคะในไลน์แล้วก็สั่งในไลน์โรงแรมได้เลย มีเมนูให้เราเลือกเยอะเหมือนกันนะ อาหารไทยอาหารต่างประเทศนะคะ ไม่เลวเลยดีนะ ดีอยู่นะ แล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่าการบริการทางโรงแรมในวันแรกค่อนข้างโอเคนะคะ ดูแบบว่าไม่กดดันเราอะ <laughs> นี่โอเคอยู่นะ โอเค เดี๋ยวดาวจะสั่งส้มตำนะคะ ร่างกายต้องการส้มตำ เพราะว่าเขาไม่ให้สั่งใน Grab อะค่ะ ก็เดี๋ยวสั่งในนี้ก็ได้เนาะเสียงพนักงานโรงแรมมากดออดค่ะ อาหารเย็นที่ร่วมกับแพ็กเกจมาส่งพอดี แต่ว่าดาวอยากจะสั่งส้มตำเพิ่มค่ะ แต่ว่าอาหารนั้นมาส่งก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวส้มตำมาทีหลังค่ะ ตอนนี้อาหารเย็นมาส่งแล้วค่ะ อันนี้เป็นกล้วยบวชชีนะคะ แล้วก็วันนี้มี โอ้ ข้าวเหนียวไก่ย่าง ว้ายอยากกินมานานแล้วอ้าย มาแล้วข้าวเหนียวไก่ย่าง ผลไม้ เวลคัมฟรุต แล้วก็ ส้มตำไทย แต่เราสั่งเพิ่มนะ เพราะเราอยากกินมาก แล้วก็มีช้อนให้ จะประมาณนี้ ดูหน้าตาอาหารอีกครั้ง ข้าวเหนียวไก่ย่าง ส้มตำ ผลไม้ และกล้วยบวชชี อยากจะกรี๊ดดังๆ คือแบบว่ารสชาตินี้แหละที่ตามหา ทุกคนคือเราคิดถึงอาหารไทยมาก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  เราคิดถึงอาหารไทยอะอยากไปกินส้มตำ อยากไปกินส้มตำปูปลาร้าอยากไปกิน ของยำยำอยากกิน อะไรแซ่บๆอะคือที่ไต้หวันก็มีนะคะ แต่ว่า รสชาติมันไม่แซ่บเท่าประเทศไทยอะ คิดถึงไทยอะ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ คิดถึงน้องๆทุกคนเลย แบบนึกถึงตอนแบบ อยู่บ้านอะ คือดาวอะนึกถึงตอนที่เราอยู่บ้านอะที่ไทยใช่ไหม แล้วก็จะปูเสื่อ นั่งกินข้าวกันบางทีก็นั่งกินสุกี้กิน หมูกระทะกัน คือไปอยู่ไต้หวันนะเราก็ได้กินอาหารดีนะ มันก็จะมีความสุขในช่วงระยะเริ่มต้นที่เราไปใช้ชีวิตที่นู่น แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วพอผ่านไปปีหนึ่งเหมือนเราอะรู้สึกว่าตัวเองน่าจะชอบประเทศไทย หมายถึงว่าอยาก มันคิดถึงอะไม่รู้ดิเหมือนเราเกิดที่ประเทศไทยใช่ไหมเราก็อยากจะใช้ชีวิตที่นี่เราก็อยากกินอะไรที่นี่ของกินที่นี่อะไรเงี้ยเหมือนเราอยู่นู่นอะอาหารมันไม่ถูกปากเท่าไหร่แต่ว่ากินได้นะคะมันไม่ได้แบบแย่นะคือกินได้ แต่เอาจริงๆอะ เราก็คงอยากจะกินอาหารบ้านเกิดเราอะเนาะ ใช่ไหม เราเกิดที่ไทยเราก็อยากกินอาหารบ้านเกิดเราอะเนาะ มันแซ่บสุดละ เนี่ยเราสั่งเสือร้องไห้ไป คือ เขาถามเราว่าเอาแบบไหน เราก็ถามเขาว่า เรากินแบบไหนคะถึงจะอร่อย เขาบอกเอามีเดียม ก็โอเคมีเดียม เราไม่ค่อยสั่งเนื้อไง ตอนอยู่ไทยเราเคยบอกว่าเราไม่กินเนื้อใช่ไหม พอไปอยู่กับยิวอ่ะ ก็กินเนื้อ เสือร้องไห้มันคือเนื้อใช่ไหมคะ ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันเป็นเสือ มันเป็นเนื้อเสือ เราเข้าใจแบบนั้นไง แต่มันไม่ใช่ไง คือ ตามที่อ่านมาเหมือนแบบ อร่อยจนแบบ เสือเป็นสัตว์ดุร้ายใช่ไหม อร่อยจนเสือร้องไห้อะไรเงี้ย เสือเป็นสัตว์เข้มแข็ง ดุร้าย แต่ว่าเสือร้องไห้เป็นอาหารที่อร่อยจนแบบสัตว์ที่ดุร้ายยังต้องร้องไห้ให้กับอาหารชนิดนี้อะไรเงี้ย <laughs> ถ้าเราพูดสตอรี่ผิดขอโทษนะ เหมือนเราอ่านเจอว่าเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค เราจะกินแล้วนะ เราจะหยุดพูดแล้ว แล้วเราจะกินละ ดาวไปเอาเสื้อสีขาวออกมา จะได้กินแบบ สบายใจไม่เปื้อนค่ะ ไก่ เนื้อไก่นุ่มๆ แบบนี้แหละค่ะที่อยากกินมาก กับน้ำจิ้มรสแบบรู้เลยว่าใส่มะขามอ่ะ น้ำมะขามอ่ะ มันหอมอ่ะ แบบนี้แหละ ที่ต้องการ
อันนี้คือ ผ้าของโจชัวนะ พกมาด้วย แล้วก็เสื้อลูกนะ เอามาดม คิดถึง จะได้เหมือนลูกนอนอยู่ด้วย
Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way?
Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright.